เทศ เที่ยวประเทศเวียดนาม ผมเห็นคนเวียดนามมันนับถือบูชาโฮจิมินห์ เป็นเทพเจ้าบนหิ้งบูชารูปโฮจิมินห์ทั้งนั้น ไปที่ไหนคนสรรเสริญโฮจิมินห์ผมไปเยี่ยมบ้านโฮจิมินห์ ที่เวียดนาม ก็นึกยกย่องชมเชยกราบไหว้เขาในฐานะเป็น มหาบุรุษของเวียดนามและนึกน้อยใจตัวเองว่าแล้วประเทศไทยมันไม่มีเลย เราไม่รู้จะนับถือใครที่มันพูดกันได้แล้วโกหกกันไปตามเรื่อง ก็มีนับถือได้รัชกาลที่ห้าอะไรที่ช่วยประเทศชาติพระนเรศวรอะไรต่างๆแต่มันไม่รุนแรงเหมือนกับโฮจิมินห์ ของเขานับถือเหลือเกิน เป็นเทพเจ้ายิ่งใหญ่ ผมสะท้อนใจในจิตใจผมเราอยากให้บ้านเมืองเรามีเหมือนกัน เนี่ยครับ ก็ไม่นึกนึกไม่ถึงนะครับ ไม่เคยนึกเลยนึกไม่ถึงท่านจะมามี พอในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต เหมือนกับแผ่นดินมันดับวูบ ประชาชนร้องไห้ทั้งแผ่นดิน เห็นไหมครับเนี่ยทุกวันคนไปกราบถวายบังคมบรมศพเอาพระราชกรณียกิจ ของท่านมาเสนอตลอดพระชนชีพเสียสละเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนทำเพื่อคนยากคนจนเพื่อประเทศชาติ อย่างไม่คิดเหน็ดเหนื่อยทั้งครอบครัวช่วยกันทำ ไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนอะไรเลย เราอ่านในคัมภีร์โบราณว่าพระโพธิสัตว์ ช่วยเหลือมนุษย์ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนผมไม่เชื่อ ใครมั่งที่มันไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน เชื่อไม่สนิท แต่พอมาดูพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้า ดูทั้งหลายทั้งปวง นี่ยิ่งกว่าพระโพธิสัตว์ ทำเพื่อแผ่นดิน เราเห็นเติ้งเสี่ยวผิง บรรหารศิลปอาชา เขาทำเพื่อสุไอแผ่น จังหวัดสุพรรณบุรีคนสุพรรณบุรีนับถือเกือบตาย แต่ในหลวงองค์นี้ทำทั้งแผ่นดินครับ คนยากลำบากบนเขาบนไอ้พวกบนดอยพวกคนป่า กราบไหว้บูชา จนถึงขณะนี้ ทุกคืนคนหลั่งไหลไปกราบพระบรมศพ ในชีวิตเขาคิดว่าครั้งหนึ่งขอให้ท่านได้กราบพระบรมศพนี่ครับคือพระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ของประเทศเรา ผมลืมโฮจิมินห์ไปเลยครับ โฮจิมินห์ในชิดซ้าย เจอกับภูมิพลเนี่ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาพูดกันแล้ว ถึงนำมาบอก เล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง เราไม่อยากจะเอาไปเปรียบเทียบ เพราะว่า ไอ้หนังสือประวัติศาสตร์อะไรผมยังเขียนไม่เสร็จ แต่องค์พ่อองค์จตุคามรามเทพรู้ นี่ก็คือปฐมแห่งพระโพธิสัตว์ ของสยามประเทศ เป็นผู้ที่เลือก ผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก จนกระทั่งมีคำกล่าวกันว่าหมามันยังไม่อดตาย ที่ไหนมีครับ นี่เมืองเราประเทศไทยเนี่ยหมามันไม่อดตายแล้วคนจะอดตายได้ยังไงแล้วใครเป็นคนเลือกแผ่นดินให้เรา แล้วภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงแล้วเห็นไหมไอ้เปรู ไอ้น้ำท่วมแบบนี้ตายไปสามร้อยกว่าที่ไหนเกิด ร้ายแรงอันตรายมากเลย ของเราก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆไอ้น้ำท่วมภาคใต้มันก็ ไม่เท่าไหร่นะ ใครเป็นเลือก เป็นผู้เลือกสรรแผ่นดินนี้ให้เราอยู่ ด้านตะวันออกมีเทือกภูเขาในเวียดนามมันกั้นไว้ด้านตะวันตกมีภูเขาตะนาวศรีดีๆของเราดีๆมันกั้นไว้ พายุอะไรจะเข้ามามันติดภูเขา แผ่นดินบกมันก็ไม่ค่อยจะเกิด ผมศึกษาติดตามมานานนักหนาว่าใครหนอเป็นผู้ที่เลือกแผ่นดินให้เราอยู่ที่สุขสบายได้ขนาดนี้ ไม่ว่ารัฐบาลมันห่วยขนาดไหนมันโกงขนาดไหนไอ้นักการเมืองมันชั่วขนาดไหน เราก็ยังร่ำรวยเป็นสุขกว่าลาวกับเขมรพม่าอยู่ดีเห็นไหม เนี่ยทำไมอ่ะ ก็แผ่นดินมันดี นี่ทำไม่ดีแล้วตายก็อดตายกันหมดครับ ศึกษาติดตาม ค้นหาความเป็นจริงเพราะในฐานะที่ผมคนหนึ่งที่เกิดมาบนแผ่นดินที่เราอยากที่จะตอบแทนแผ่นดินอยากรู้ว่าใครเป็นคน คนจีนเขารู้ทุกคนนะครับ ว่าจินซีฮ่องเต้เป็นผู้สถาปนาจักรวรรดิจีน และคำว่าประเทศจีนก็คือความว่าจิน ประเทศของจิน เราเรียกไม่ถนัดก็เรียกจีน ไอ้ฝรั่งมันพูดไม่ได้มันเรียกไชน่าเลย นี่อย่างนี้ จักรวรรดิของจิน เป็นผู้รวบรวมจักรวรรดิจีน แล้วเป็นแผ่นดินจีนที่ไม่มีใครที่จะลบล้างได้ สร้างกำแพงเมืองจีนกั้นในพวกป่าเถื่อนยังมาลุกรานอะไรต่างๆยกย่องในประวัติศาสตร์มาสองพันกว่าปี ใครก็รู้กับจีนที่ไหนทั่วโลก ก็ยังนับถือ จินซีฮ่องเต้รู้ว่าจินซีเป็นผู้สถาปนาจักรวรรดิแต่ของเราเป็นใครไม่มีใครรู้ ไม่เคยคิดนะไม่เคยรู้เลยครับ และไม่เคยเข้าใจไม่เคยแสวงหาว่าแล้วใครที่ทำแผ่นดินเราเนี่ย ให้มา ให้ อยู่เป็นสุขกันถึงขนาดนี้ สมัยหนึ่ง ตอนนั้นผม ประเทศจีน หลังจากสงบสุขเปิดประเทศเขาเชิญเขาเชิญ ตำรวจให้ไปเยี่ยมประเทศจีน ผมเป็นรองผู้บัญชาการก็ ผมอยากไปมานานแล้วประเทศจีนผมอยากไปดูกำแพงเมืองจีนอยากไป กราบไหว้จินซีฮ่องเต้ จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ของเขาในประวัติศาสตร์มันมีจะไปไหว้ไม่มีโอกาส รัฐบาลจีนเชิญเอาละ ก็ไปกันก่อนไปผมก็มา ก็บอกจตุคามรามเทพว่า เป็นครั้งแรกนี่ที่ผมจะได้ไปเหยียบแผ่นดินจีนที่ตั้งใจมานานแล้ว โอ้จตุคามรามเทพว่าดีแล้ว มึงไปดีแล้ว ก็ เรียกเอา เหรียญพังประการนะครับ เหรียญพังการพังประการรุ่นหนึ่งอะ ตอนนี้แสนหนึ่งยังไม่ขายเลย มันไปกอง เอาผ้าขาวมาปูครับ หรือพังประการรุ่นหนึ่งครับเขาใส่ก็ แล้วก็นั่งเสกคาถาแล้วก็ปูผ้าขาวใส่ ส่งให้ผม เอาไปฝากให้สหายกู เอาไปฝากให้สหายใครกับสหาย ไอ้ฉินซีสหายกู เอาเนี่ยไปโปรยบอกว่าเนี่ย สหายเอามาให้ ผมเอาไปเมืองจีน ผมไม่เชื่อนะ แต่ว่าจตุคามพูดอย่างนี้ก็เอา มันไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เชื่อได้ไงแต่ว่า ในฐานะเป็นเทพพูดก็เอาตามตาม ผมก็ไปเมืองจีนครับเนี่ยภรรยาผมก็ไปเลยไป พอไปถึงกำแพงเมืองจีนตำรวจจีนนำเลยนะ มันไล่คนจีนไม่ให้เข้าใกล้นะ ผมเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่เลยแขกไปเยือนเดินสบายเลยผมก็เอาเหรียญโปรยลงไปใน โปรยกำแพงเมืองจีน ทันทีครับฝนมันตก มันตกบ้าเลือดเลยฝนเนี่ย ตกไม่หยุดเลยครับมันก็โปรยลงไป มันเหมือนกับ แผ่นดินเขารับรู้ ว่าเหมือนกับสหายมาเยือนเอา ของราชบรรณาการมาให้ แผ่นดิน ฝนตกร้องไห้เลยนะ โอ้ย ตำรวจจีนต้องไปหาซื้อร่มตามร้านค้ามาสำหรับแจก ให้ถือกันจะเข้าไปเยี่ยมที่ไหนนะครับ นี่ปรากฏการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ นี่เป็นเรื่องมัน หลายสิบปีมาแล้วมาเล่าให้ฟัง ตำรวจจีนต้องเอาร่มมาแจกให้ทุกคน ไปไม่ได้ตกทั้งวันเลยครับไม่ว่าไปมันตกไม่หยุด พอตอนเย็นก็มาตำรวจจีนมาบอกว่า ผมเสียใจว่าไอ้ คือหัวหน้าคณะผมคือ พลตำรวจเอกศรีสุขสินสุข ญาติทางแม่ของท่านอยู่ทางเมืองไล เมืองไลก็ต่อกับไอ้ไอ้เนี่ยครับไอ้เชียงตุงเชียงรุ้งเนี่ย เป็นคนลาวทางทางเมืองไลแล้วก็ มาเป็นชายาของ พระเจ้าตากสิน เพราะท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ ท่านก็อยากไปเยี่ยมบ้านบรรพบุรุษท่าน ก็จะไปเมืองไล จีนเขาก็จัดให้ ไป พอตอน เย็นมาจีนมาบอกแล้วบอกเสียใจครับไอ้เมืองไลไปไม่ได้แล้ว ฝนมันตกแผ่นดินมันถล่มมันท่วมทับทาง นี่เราไม่หยุดไม่รู้จะไปยังไงขอให้เปลี่ยนที่ไปเราก็ต้องไปที่อื่น นี่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ว่าจตุคามรามเทพ ที่เราทำตรงนี้ ก็เป็นสหายกับจินซี จริงเท็จยังไงผมไม่รู้ แล้วก็สั่งผมว่า ถ้ามีโอกาส ให้ไปที่ ฮานอย ฮานอยก็คือในภาษา อินเดียเขาเรียกเมือง กันติกา ชื่ออินเดียมันกันติกาหรือฮานอย บอกกันตรงนั้นเลย กูไปทำสัญญา สงบศึกแบ่งดินแดนกับจินซีมันที่ตรงนั้น เนี่ยพอมาพูดไม่มีหลักฐาน เทพบอกตรงนี้ ผมก็เอาเลย ไปจนถึงฮานอยนะครับไป บอกไงผมก็ไป แต่หลักฐานไม่มีก็มาค้นหาประวัติศาสตร์ เพราะมันจะต้องมีข้าวความเป็นจริง ค้นหาประวัติศาสตร์ว่า ว่าก็แสดงว่า จตุคามรามเทพ อยู่ในช่วงสมัย สุวรรณภูมิ ประเทศเราเรียกว่าสุวรรณภูมิ แต่ตรงกับสมัยจินซีฮ่องเต้ของจีน ประวัติศาสตร์เราไม่มีเลยครับไม่มีเลย ไม่มีที่จะ บอกได้เลยมันหายสาบสูญไป มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าใครเป็นปฐมกษัตริย์ที่เลือกแผ่นดินให้เราอยู่ แต่สำหรับผมศึกษาผมรู้แล้วคือองค์นี้ เพราะผมถึงทุ่มเทชีวิตจิตใจทั้งผมและครอบครัว โดยไม่เกรงเหนื่อยยากลำบากยากจนเลยครับทำอุทิศให้กับ จตุคามรามเทพเพื่อแผ่นดินที่ ท่านได้เลือกสรรแผ่นดินและให้เรามีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข โดยไม่รังเกียจไม่ทำไม่ทำกันไปแล้วก็มาชวนท่านทั้งหลาย เนี่ยก็มาบอกความจริงกันให้รู้ว่า ผู้ที่สร้างแผ่นดินให้เราอยู่ เลือกแผ่นดินของเรา ก็คือจตุคามรามเทพ แล้วประเทศเรานะครับ ไม่ใช่ประเทศไทย เป็นจักรวรรดิ พม่าลาวเขมรเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซีย อยู่ในจักรวรรดิเราตรงนั้น ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อครับ ผมก็ศึกษาค้นหาประวัติศาสตร์แล้วมันจริงหรือไม่จริงไอ้พูดตกเดชมันได้ยังไง เป็นจักรวรรดิ ไม่ใช่ประเทศไทยกระจอกเหมือนทุกวันนี้นะครับ เพราะกษัตริย์ของประเทศไทยก็คือจักรพรรดิ เหมือนกับ ชินซี ชินซีใหญ่ในประเทศจีน จักรพรรดิเราใหญ่ในทะเลใต้ จีนก็กลัว ปิดตรงนี้ไปไหนไม่ได้นะ จีนจะเกรงใจที่สุด เรารู้หลักฐานอันนี้ก็นำมาสู่ เมื่อจตุคามรามเทพขอให้ผมทำหลักเมืองนครศรีธรรมราช ผมถึงทำเป็น ใช้ศิลปะศรีวิชัยเพราะว่าในสมัยสุวรรณภูมิ ศิลปะ แบบนี้ยังไม่เกิดขึ้นในประเทศเรา แล้วเราก็มีบรรดาสมาชิกนะครับก็คือ ที่ ศึกษาในเรื่องเหล่านี้ เขาก็มา ฟังผมพูดอย่างนี้ครับ แล้วก็นำไปเรียบเรียงเป็นเรื่องราวและเป็นประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะเป็นวิทยานิพนธ์ ปริญญาเอก เดี๋ยวนี้จบแล้ว ด็อกเตอร์ศรีปนันท์นวลละออง เนี่ยก็เขียนผมก็ให้ข้อมูล ก็เฉพาะเรื่องศรีวิชัยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ที่รู้ประวัติศาสตร์ ก่อนประเทศไทย ถึงสมัยศรีวิชัยดีที่สุดคือด็อกเตอร์ศรีปนันท์นวลละออง ยังไม่ได้ก้าวไปถึงสมัยสุวรรณภูมินะ สุวรรณภูมิจีนเรียกว่าฟูนัน เดี๋ยวไว้ค่อยพูดทีหลังมันจะยาว จีนเรียกว่าฟูนัน ไว้ว่างๆเราก็พูดกัน ทีนี้มัน เมื่อเราได้เรื่องศรีวิชัยแล้วนะครับศรีวิชัยเป็นยุคเหมือนเป็นยุคทองของเรา ก็จะสร้างศิลปะ ศิลปกรรมครับ สวยงามเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายที่ผมทำผมสร้างเนี่ย ด้วยศิลปะศรีวิชัยทั้งนั้น ศิลปะศรีวิชัยทั้งนั้นตอนนี้เราก็มี มีผู้ที่ อยู่ในแวดวงของเรา นะครับ ก็ศึกษาปริญญาเอก เขาก็ทำเรื่องราว เหมือนกับสมัยด็อกเตอร์ศรีปนันท์มีคนหนึ่งครับ นี่ เขาก็ทำว่าเนี่ยก็ส่งมาให้ผม กำลังทำปริญญาเอก นี่สวยงาม ก็คงจะจะจบปริญญาเอกแต่ผู้นี้เขามีความเชี่ยวชาญในทาง ดาราศาสตร์ เนี่ยเขาก็ฟังเรื่องดาวนักษัตริย์เขาก็มาถามผมเอ๊ะผมเรียนดาราศาสตร์มาเนี่ย ของฝรั่งเนี่ยมันไม่มีไอ้ดาวสิบสองนักษัตริย์ มันไม่มีใน วิชาดาราศาสตร์ของฝรั่งเออจะทำยังไง ผมต้องมาอธิบายเขาฟังแล้วก็พยายามศึกษา นะครับด็อกเตอร์เนี่ยกำลังศึกษา เดี๋ยวเราก็จะกำหนดให้ว่าตรงไหนตรงไหน เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับของโลกเขา เรากำลังทำเรื่องวิทยาการไม่ใช่ในป่ากุยบุรีอย่างนี้อย่างเดียวนะ ก็จะไปถึงดาราศาสตร์ระดับโลกมีตัวแทนแล้ว ในขณะนี้ ทางด้านประวัติศาสตร์ดร.สุวรรณันท์ นำไปเขียนเผยแพร่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ต่างชาติเขาแล้ว กรมศิลปากรอายเรานะครับ วันท่านมาที่นี่นะครับท่านมาเพื่อรับความรู้ ไม่ใช่มารับฟังในสิ่งงมงายไร้เหตุผลไม่ใช่มาฟังเรื่องโกหกตอแหลกันที่อื่น มันตลอด เวลาที่ท่านนับถือจตุคามรามเทพและมาที่นี่ ขอให้ท่านสังเกตนะครับ ชีวิตของท่านดีขึ้นไหม นี่มันเจริญขึ้นมีความสุขไหมอะไรไหม นี่ตลอดเวลาที่ท่านมี ไอ้จตุคามรามเทพอยู่ที่ตัว ท่านจะรู้สึกอบอุ่นใจมีไหมอันตรายทั้งหลายที่มันเข้ากายท่าน มันชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วทีละน้อยทีละน้อย นะครับเพราะฉะนั้น ทีนี้มันมี ไอ้เรื่องพิสดารอยู่อย่างพิสดารอย่าง อยากให้ท่านได้ได้ดู นี่ครับ คือไอ้ไอ้ ไอ้มีดจตุคามรามเทพเป็นสีเลือด มีดจตุคามรามเทพเป็นสีเลือด ไอ้นี่ภาพภาพถ่ายนะครับออกมาอย่างนี้ แต่ภาพจริงมันเป็นมีดขาวไม่ได้เป็นสีเลือดสีเลือดอะไรหรอก เป็นสีขาวธรรมดาอยู่แต่ว่าพอถ่ายมันเป็นอย่างนี้ ก็ในสมัยที่ เราชวนพรรคพวกเราไปเยี่ยมบ้านจตุคามรามเทพ และก็ไปที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชไป ไปไหว้ไปเยี่ยมศาลหลักเมือง ทีนี้ บังเอิญคุณสมชาติ ไปไม่ได้ เขาไปไม่ได้เขาอยู่กรุงเทพ พอผมไปถึงนครศรีธรรมราชเขาโทรศัพท์ไป เขาบอกตอนนี้ผมไปถึงนครแล้วนะครับท่าน แต่ใจผมไปพบได้ที่ไหนเขาเอาเอาขึ้นมาทำไมอ่ะ บอก ที่จตุคามรามเทพไปเข้าฝันเขา บอกให้เอามีดเอาผ้ายันเนี่ย ลงไปที่นครโดยด่วน ให้ทันทำพิธีเขาขับรถมาทั้งวันทั้งคืนมา อ้าวผมว่างั้นไปที่หลักเมืองไปทำทำพิธีกัน ทำพิธีเสร็จนะครับ มีดก็ยังเป็นสีขาว แต่พอเวลาจะกลับ ไปที่สนามบินทุกคนเปิดก็บอกมันเป็นสีแดงหมดเลย ก็มาถามผมทำไมมีดเป็นสีแดง ผมรู้แล้ว มันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นมาในแผ่นดิน เหตุร้ายแรงจะตายกันนองเลือด แต่ว่าจตุในขณะที่ทำพิธีจตุคามรามเทพเขาขอให้คุณสมชาติ สร้างเหรียญพังพระกาฬ ขึ้นมาใหม่ แล้วให้ผมออกแบบด้านหลังขึ้นมา ผมรู้แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้น ออกมาเป็นสีแดงอย่างนี้ เห็นไหมแล้วในที่สุดมันก็ระเบิดราชประสงค์เห็นไหมครับ มันระเบิดราชประสงค์ถ้าไอ้แขกที่วางระเบิดมันไม่ไปหลงทาง มันวางระเบิดสี่โมงครึ่งถึง หกโมงเย็น ตายกันเป็นพันนะครับ กรุงเทพจะลุกเป็นไฟเป็นนรกบนดินทันที นี่ความชั่วไว้พวก ก่อการร้ายที่มันทำบังเอิญมันไปหลงทางมันมาวางระเบิดเกือบทุ่ม รถไม่ติดไม่มีคนแล้ว ตายยี่สิบคนเล็กน้อยนี่เกิดจากอันนี้ เพราะเราทำเหรียญพังพระกาฬ คุ้มครองป้องกันแล้ว ในขณะทำเหรียญพังพระกาฬ เราก็จัดนิทรรศการที่ร้านคุณสมชาติ เพื่อบอกกล่าวว่าเราทำเหรียญนี้ขึ้นมา ในขณะทำพิธีเจ้าแม่นางพญาเอาเยอะ บอกคุณสมชาติ มึงต้องทำอันนี้ ทำไอ้ไอ้ไอ้ พังพระกาฬลอยองค์แบบลอยองค์ ต้องให้ทำนี้ขึ้นมา จะเกิดเหตุร้ายขึ้นมาอีกแล้ว ให้ทำ เนี่ยครับก็ทำแบบลอยองค์ แบบลอยองค์ขึ้นมาอย่างนี้ให้ทำขึ้นมา แต่ในพิธีทำต่อจากการโน้นนี่เพิ่งเสร็จแล้วเอามาวันนี้ครับ เนี่ยที่เรียกพังพระกาฬก็คือจตุคามรามเทพ ใน ในแบบไอ้เขาเรียกว่า ในจินตนาการอย่างนี้ครับ เนี่ยเพิ่งเสร็จแล้วก็เอาก็กำชับให้ทำให้เสร็จในวันนี้ได้เอามาให้ท่านได้ดู แล้วก็ทำขึ้นมา จะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาในบ้าน หลังจากที่ในหลวงสวรรคตแล้ว ให้ทำอันนี้บอกในวันที่เราทำพิธีที่ บ้านคุณสมชาตินะครับเพราะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์แน่นอนอันนี้ก็คืออันนี้ที่คอผม คือองค์นี้ ที่ผมห้อยมาสามสิบปีแล้ว องค์นี้นะครับจตุคามรามเทพบอกว่ามึงทำพระ ปิดตาพังพระกาฬให้กูสักทีไม่ได้สร้างมาเป็นพันปีแล้ว แล้วผมบอกเอาแบบมาที่ไหนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาให้มึง ท่านไปอ่านหนังสือปกสีฟ้าที่ผมเขียนไว้ นี่ครับเนี่ยท่านกำจรตศิรกุลผู้ว่าแบงค์ชาติ ท่านไปงานศพญาติท่านที่ปากพนัง เช่าซื้อผ้านี้มาจากพวก ไอ้ชาวประมงก็ไปได้ในทะเลมา นี่ท่านกำจรทะเลกุลท่านเป็นคนอ ชอบนั่งสมาธิ เหมือนกับอะไรมาบอกท่านว่า ให้ <coughs> เอาพระนี้มาให้ผม อยู่ๆท่านก็ให้ญาติเขาโทรมาผม ว่าจะมาขอพบผม ผู้ว่าแบงค์ชาติท่านเท่ากับรัฐมนตรี จะมาพบผู้กำกับนครศรีธรรมราชแล้วมันกระจอก ผมก็บอกว่าอย่างนี้กัน ผมไปพบท่าน ท่านว่าจะเลี้ยงผมทั้งมื้อบอกไม่ได้ผมจะเลี้ยงท่าน เนี่ยก็ มอบพระนี้ให้ เอามาให้ที่บ้าน พอมอบให้ผมจตุคามรามเทพก็ถาม อันนี้ใช่ไหม ที่มึง เนี่ยที่มึงอยากได้ที่มึงจะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เป็นพระที่เทวดาให้เป็นเหลือเชื่อ ผมก็มาห้อยคอไว้ไม่ใครเห็นนะครับไม่มีใครรู้ สามสิบปีแล้ว สามสิบกว่าปีแล้วมาห้อยมาอย่างนี้ ยกเว้นแต่คนสนิทจริงๆถึงให้ให้ถึงให้ดู ก็ได้นำแบบนี้มาทำให้เหมือนกันเพื่อเผยแพร่ นี่คือพังพระกาฬที่นั่งตรงนี้ แต่เป็นจิตวิญญาณ นี่จะทำเป็นวงกลมนะครับ ก็กลายเป็น พุทธจิตวิญญาณของจตุคามรามเทพ เนี่ยครับถ้าใคร สนใจอะไรก็ติดต่อ เห็นคุณสมชาติบอกว่าองค์นี้ถ้า เป็นทองคำ ต้องใช้น้ำหนักถึงห้าบาท เป็นแสนเลย แต่ถ้าใครมีปัญญานะครับ ควรจะเอาไว้ เพราะมันจะหาไม่ได้แล้วคงเป็นครั้งสุดท้ายแต่เป็นทองคำหาไม่ได้ ห้าแสนอาจจะเป็นแสน พอต่อไปเนี่ย จะกลายเป็นพระยอดนิยมนะก็ไม่รู้กี่สิบล้าน เนี่ยขนาด ที่มันมาหลอกขายผ้ากันอย่างเนี้ย ไอ้หลวงพ่อทวดมั่ง พระสมเด็จมั่ง องค์ละสิบล้านร้อยล้านเลยมั้ง คุณสมชาติเนี่ยเป็นนักสะสมพระ เป็นนักสะสมพระครับ ซื้อทั้งนั้นนึกว่าศักดิ์สิทธิ์ เชื่อก็ว่าพวกเซียนพระว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ซื้ออย่างดีๆเอาอย่างเลือกอย่างชนิด ยอดเยี่ยม อย่างธรรมดาไม่เอายอดเยี่ยม แล้ววันหนึ่ง ไอ้เซียนพระที่หาดใหญ่ จะเอาพระมาขาย ก่อนไอ้เซียนพระจะมาฝัน คุณสมชาติฝัน ฝันเห็นรูปเหมือนกับองค์จตุคามรามเทพนั่งบนบัลลังก์แต่ไม่มีหน้านะครับ เห็นนะ เห็นในฝัน ก็ไม่รู้พระอะไร พอไอ้เซียนพระมาถึงเอาพระมาเปิดดูอ้าว อ้าวเหมือนในฝันเลย นี่เหมือนในฝันแต่องค์นี้ขายเท่าไหร่ไอ้นั่นบอกไม่ขายองค์นี้เพราะไม่มีราคา ไม่มีใครนับถือไม่ใช่พระพุทธรูปไม่มีอ้าวไม่ขายผมไม่ซื้อ ไม่ซื้อทั้งหมด ถ้าขายองค์นี้เนี่ยก็ซื้อ ก็ขาย คุณสมชาติก็มาคิดว่า แล้วเขาเล่นพระมาเนี่ยหมดเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ ซื้อของดีๆทั้งนั้นและไม่มีปรากฏการณ์อะไรเห็นเลยไอ้นี่พระอะไรก็ไม่รู้ทำด้วยเรซิน ทำไมถึงมัน มาเข้าฝันมาเห็นมันศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นจริงๆ ใครคนทำพระนี้ เขาบอกว่า ผู้กับ นครคือผมเป็นคนทำ ก็สืบหามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จักครับ วันหนึ่งเขาติดต่อได้เขารู้ว่าผมนอนอยู่ไปหาดใหญ่แล้วก็นอนเขาไปขอผม ขอ ให้ผมเล่าเรื่องทำพระนี้ทำนี้ ผมอธิบายให้ฟัง ตั้งแต่นั้นมาครับ พระก็ทิ้งหมดเลยหันมานับถือจตุคามรามเทพนี่นำมาเล่าให้ฟัง เนี่ยจตุคามเจ้าแม่นางพญาก็บอกให้ทำวันนี้ และทำให้เสร็จ สิ้นก่อนวันสงกรานต์เอามาให้ทำต่อ แล้วจะปลุกเสกท่านสนใจก็เชิญนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า เงินรายได้ทั้งหลายก็คือนำมาสร้างจตุคามเทวาลัยจตุคามรามเทพ อันนี้ครับที่ผมพยายามพูดมานาน ก็เพื่อเล่าเรื่องราวเก่าๆในปีที่จะผ่านไป นะครับถ้าท่านหิวก็เชิญรับประทานอาหารเราจะเตรียมไว้ทุกอย่าง แล้วก็ เดี๋ยวในพิธีก็จะเชิญเจ้าแม่นางพญามาประทับในร่างทรง แล้วก็จะเจิมอวยชัยให้พร ให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขความสำเร็จใน แล้วก่อนที่จะ จบ คำที่ผมพูดเล่าเรื่องราว สาระเล็กน้อยท่านฟังทั้งหลายในวันนี้ ก็ ผมก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ให้ท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้และที่ไม่ได้มาจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตลอดไปสวัสดีครับ